สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาให้มาสวนเด้อมื้อนี้
มาสวนมันข่อยติ
นี่ มาสวนมัน สวนมันต้นนี่นี่ ทีนี้ก็บ่ได้ท่านได้ออกไปใช้ดอก ฮ้อนแดด อันนี้สวนมันก็ได้ ไปหาขุด มามาให้ก็เลยไปหาขุดจิรอพี่น้องเอ้ย ขุดก็โย ขุดก็บ่ได้หึงบ่ได้ดอก ประมาณสามสิบนาทีเนี่ยร้อยปลายพี่น้อง เบิกให้พี่น้องเบิ่ง นี่ขัวในป่าโรแมนติกดีใช่ไหม พื้นคนบางแง่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งไม่กระด้ามไม่กระด้ามไม่กระด้ามคน <laughs> อาหารตามฤดูพี่น้องเอ้ย กินน้ำกันเด้อมันนี่เด้อ พ่อกับลุงชุกโลทงคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องถามมาหลายเดี๋ยวลุงชุกคือบอกคลิปเนาะเดี๋ยวนี้เนาะว่ะ ก็เลยมา จวดจวดให้พี่น้องเบิ่งอีกบาทนึงพี่น้องเอ้ย ดิมีแต่ตัวง่ายง่ายได้ ลุงชุกมาให้มาชวนดิ ชวนหมักอันนี้ข้าวหมักทั่วแล้วกำลัง นี่ถ่ายทั้งนั้นถ่ายหลายได้มันมีวิชาพวดไปเนาะ <laughs> นี่ หมักทั่ว หมักแตงแบบซี่เพิ่นบ่ใช่ใจดอกพี่น้องเอ้ย หมักแตงแบบซี่เนี่ยมันคืออันวิชามาเต้าบ่อิหยัง เด้สวนมันค่อยก็ได้ กำลังงามพี่น้องเอ้ยฟ้อนอย่างเยียงอย่างเยียงอยู่ มีเบิดได้อพี่น้อง นับขึ้นแต่มันนับขึ้นแต่ต้นมะฮุงหัวสิงไข่พี่นะ พออีตู้มีเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ไผมีแกงเฮ็ดไรก็เอาไปใช้ได้ เออมักแตงมักเต้าพอได้กิน เด้เห็นบ่มันฮะ ว่าเธอเนมเบิ่งนี่มันบ่แม่น ป่ามันนะเนี่ยมันก็คล้ายว่าภู <laughs> นี่ น้องจะโก้ขึ้นจูงพี่น้องเอ้ย ตะกี้ข่อยว่าจะเห็นป่าอ้อยแล้วบ่เห็น ป่าอ้อยก็อยู่ภาคนี่แหละแจ้งจังปางพุ่นแหละ แต่ว่านี่แหละมันหนด มายืนถ่ายมันหนดผู้ มันคือค่ายขึ้นเครื่องลำไม้พุ่นพี่น้องเอ้ย มาให้พี่น้องเบิ่งกะคัก เบิ่งกะคักนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่กับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยลุงชุกเลาะทงก็บ่ได้ไปทางใด โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ มันกับมันงามพี่น้องเอ้ย งามเท่ ปีนี้ ข้าก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ มา มาเฮ็ดลองเมืองปีนี้ เฮ็ดให้ยามในของไข่เนาะพี่น้องเนาะหัวบักใหญ่บักใหญ่ไข่อยู่ วันนี้ สิพาพี่น้องหาเลาะเบิ่งก่อนเด้อ หาเลาะเบิ่งก่อน เนาะสวนมันสวนหยังโอ้พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ย นี่แต่เครื่องหมักแตงนะมันนี่ก็ได้ ฮะ เนาะผมก็เด้อ มีหมักแตงอยู่บ่เนาะ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว หมักแตง แต่กี้ว่ามันน้อยพี่น้องมึงนี่ อ๋อหมักแตงมีบ้าไงนี่ สองหมากเฮียงกันพี่น้องเอ้ยเนี่ย มา สองหมากแล้ว เฮียงกันคักดีนะ ยันว่าเห็นยันว่าพี่น้องหาบ่เห็น บอก <laughs>
บอกพี่น้องค่ะแค่นี้
อืม คอยนี่นะบอกพี่น้องยันพี่น้องหาบ่เห็น <laughs> ดีตรงนี้มันนะพี่น้องเอ้ย อยู่ห่มไม้ห่มตอกก็มีมันพี่น้องเอ้ย จักความบอกความว่าละคอยก็ได้ เห็นบ่นี่ อืม ผู้เทียงคอยกะ โอ้ยแม่บ้านมันกำลังเฮ็ดกินอยู่ในเถียง เถียงไห้ในพี่น้องเอ้ยนี่ สี่ สี่คูณห้า ปูแป้นเรียบร้อย ยังที่แอมผาอยู่แป้นก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย อืม อยู่อยู่ให้อยู่สวน สวนมันต้นพี่น้องเอ้ยคักคักคัก อยู่แบบธรรมชาติ
เขาก็เอาหมาก
เห็นอยู่ ผ่านพี่น้องมึงนี่ เจอได้พี่น้อง หมากแตงขี่ช้างบ้ากี้บ้านี่ก็ได้ โอ้นเจ้าภาพเพิ่นก็ได้ <laughs> เนี่ยพี่น้องได้มาว่าไงครับ พูดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำกินน้ำอาบมีเบิดพี่น้องเอ้ย นี่สิพาไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน ก่อหน่อไม้เด้เนาะมีมีหน่อไม้บ่เนาะ โอ้ยเนาะหน่อไม้เนาะ พูด หน่อไม้ก็ได้ หลายบ่หลายอยู่ในผู้ชายะอยู่อุ้ย ในห้องหมอต้มชองหมอต้มมันกอเดียวนี่ก็ได้ อืม น้องเลย เอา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  เอาว่าลายกระจายห้าง
ตัวเขาปลูกก้อนนี่งามเลย ปลูกหนังบง
ลงไทย
บงหลัง
เอางามบ่ งามบ่
งามไหม
มา
ตัวปีมันงาม
มาทั่วก็งามพี่น้องเอ้ย ป้าเบิ่งนี้พวกนี้ของเดชคักช้ำพี่น้อง นี่มึงต้นมันจน โอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบรรยากาศ อยู่ให้อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน นี่บนนั่งบนเช่า <laughs> วันนี้ก็จะให้พี่น้อง ปูคั่วกินกับพี่น้องเอ้ย กำลังชิมแล้ว ชิมแล้ว
อืม
เห็นบ่
แซ่บ
อ่าแซ่บว่ะ <laughs>
อืม ตัวใหญ่ฮะ
นี่กิโลตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยเอิกเขาช่วยช่วยอยู่ คุดก็คุดได้คุดดี
อืม มันจะบอก ที่บ้านนี่แหละแซ่บไป
<laughs>
นั่นหมักจิ้มเลยเอ้ย
น่า แซ่บอร่อยเพิ่นว่าได นี่ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
สุคักปานใดมึงมาสุคัก
ป๊าด
ดีอร่อย
น้องเอ้ยนั่นตัวใหญ่ครับ กี่โป้มบ่นี่ คือมันก่อนอืม ชูไฟเถอะครับให้มันมัน พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศอยู่ธรรมชาติก็มีนะเห็นบ่บันไดนะบันไดพี่น้องบันได มันบ่แม่นบันไดเรือนเด้อพี่น้องเด้อบันไดธรรมชาติเด้อนี่เด้
แซ่บแซ่บเลย
อ
พอดีอร่อยแซ่บ นะ
อืม พอดีแซ่บ โก้โก้อยู่แล้วกะ ควันไฟหอมหอมพี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่หน้าธรรมชาติคัก บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องฟ้าสีครึ้มๆพุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่น พุ่น พุ่น หรือว่าฝนสิตกไปจักน้อนอ แดดก็กล้าไปนี่ท้องฟ้าบัดครึ้มๆพี่น้องเอ้ย เอาจบคลิปไว้ซำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยเด้อ คอมเมนต์มาบอกแน่ว่าดีใดก็กด กดมาด่าก็ได้อยู่ดอกคะแนนบอกบ่ดีก็ได้ <laughs> เอาไปจากด่ากดมาด่ากันบ่ถึกใจคอมเมนต์มาแน่พี่น้องเอ้ยเอาเท่านี้ก่อน
โอ้ย
จวด